เห็นมีคนโทรเข้ามาสอบถามกันเยอะมากนะครับ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงไส้เดือน เกี่ยวกับเรื่องการสั่งซื้อนะครับ อันนี้ก็เลยมาทำคลิปเพิ่มเติมนะ ให้ทั้งความรู้แล้วก็ให้ทั้งข้อมูลด้วยว่าฟาร์มเราเนี่ยไม่ได้เน้นขายนะครับทำเพื่อใช้เองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ถ้าจะซื้อก็มาซื้อที่นี่เลยนะครับที่ฟาร์มเนี่ยอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะอยู่หมู่บ้านเขาวงกตนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ฉะนั้นใครจะเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยผมให้วิธีคิดอยู่ 2 วิธีนะก็คือเลี้ยงเพื่ออะไรนะครับ เลี้ยงเพื่อใช้เองเลี้ยงเพื่อค้าขาย อันเนี้ยเข้ามาปรึกษาได้แนะนำให้ได้หมดเลยนะครับ วิธีเลี้ยงก็ง่ายๆ อย่างของผมเนี่ยเลือกมาแล้วผมเหมาะกับวิธีเลี้ยงแบบนี้มาก ในการใช้กะละมังเลี้ยงนะสะดวก ใช้วิธีการเลี้ยงได้หมดขึ้นอยู่กับความสามารถความถนัดของเรานะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี้ยเอากะละมังเก่าๆมาเลี้ยงเนี่ยเห็นไหม เจาะรูนะเนี่ยมันมีรูอย่างเงี้ย รูแตกๆเนี่ยเห็นไหมก็เลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงบนพื้นเลี้ยงได้หมดทุกอย่างเลย ขึ้นอยู่กับเราเข้าใจวิธีการเลี้ยงไหมนะครับ ฉะนั้นสำคัญคือเราต้องเข้าใจเราก่อนว่าเราจะเลี้ยงมันเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไส้เดือนกันดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไงเผื่อใครไม่เคยเห็นปะ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงไส้เดือน ผมแนะนำวิธีการเลี้ยงง่ายๆนะด้วยกะละมังนะครับ แบบนี้นะเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ 1 2 3 ชั้นเลย วิธีการเลี้ยงไส้เดือนนี่มีหลากหลายวิธีมาก เอาวิธีที่ผมชำนาญที่สุดดีกว่า ก็คือการใช้กะละมังเลี้ยงนะครับกะละมังนี้เจาะรูไหมเจาะรูนะ เจาะรูแบบนี้นะครับพี่ว่านดูนี่ นี่นะ เห็นไหมเนี่ยคือเจาะรูแบบนี้นะครับ เจาะรูกว้างได้นะไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเจาะรูกว้างเกินไปเวลารดน้ำเนี่ย bedding หรือว่าขี้งัวมันจะไหลลงไปข้างล่างนะครับ ฉะนั้นเจาะรูให้พอดีกับน้ำมันระบายได้นะครับ อันนี้วิธีการนะครับ ในวิธีการเลี้ยงนะแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้กะละมังเนี่ย อันนี้ให้ดูว่าตั้งแต่ปีไหน มีบอกไหมเนี่ยพี่มัน เห็นไหม ใช้มาตั้งแต่ปี 64 นะครับ จริงๆใช้มานานกว่านี้นะ ใช้ตั้งแต่ปี เท่าไหร่ 2020 อ่ะก็ 5 ปี 6 ปีอ่ะใช้มาคุ้มมากกะละมัง1ใบนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย และราคาไม่แพง 20 บาทเองนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่วาง นี่ ไม้ไผ่ผาซีกนะครับ ก็ใช้กันมาอย่างยาวนานเหมือนกันนะถือว่าคุ้มละ ในการเลี้ยงลงทุนไม่เยอะนะครับ ตัวร่อนนะพูดถึงตัวร่อนเลยเนี่ยตัวร่อนที่ผมใช้มาโดยตลอดก็คือตัวนี้ หาซื้อได้ง่ายๆนะ จะเลือกเป็นตะแกรง3มิล หรือว่า 1 มิลก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรา แล้วก็กะละมังก็ใบละ 20 บาทนะครับ เจาะรูนะแล้วก็เอาตะแกรงใส่ cable tie ล็อกเนี่ยก็ได้เครื่องร่อนละง่ายๆเลยนะครับ เริ่มต้นอย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะครับ เอาแค่เราเรียนรู้ก่อนว่าเฮ้ยเราจะเลี้ยงไป หรือว่าเราอยากจะค้าขายก็ศึกษาก่อนนะครับ วิธีการค้าขายง่าย ๆ ก็ไปซื้อก็ได้ หรือว่าจะเริ่มต้นเลี้ยงก็ได้ ลองไปซื้อเป็นกิโลมาก่อน แล้วก็ลองโพสต์ขายในออนไลน์ดู ถ้าได้ก็ค่อยกลับมาเริ่มต้นสู่กระบวนการเลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการเลี้ยงแล้วกัน วิธีการเลี้ยงง่าย ๆ เลย คือการเตรียม bedding นะครับ การเตรียม bedding ก็จะมีหลากหลายวิธีมาก แต่ของผมที่ผมใช้นะ คือแช่ในกะละมัง เพราะว่าผมมีพื้นที่สวนนะ แล้วก็จุดประสงค์หลักของผมเนี่ยคือเลี้ยงเพื่อเอาไว้ใช้ในสวนของตัวเอง ไม่ได้เลี้ยงเพื่อค้าขาย ผลพลอยได้ก็คือการค้าขายนั่นแหละ ฉะนั้น เอาที่จุดเริ่มต้นก่อนคือเราเลี้ยงเพื่อจะใช้เองนะครับ การแช่ bedding ก็เลยไม่ได้ลงทุนกับอุปกรณ์ ไม่ได้สร้างโรงเรือน ไม่ได้สร้างถังเอาไว้แช่นะครับ ก็เป็นกะละมังแช่มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ง่ายสะดวกกับลูกผมด้วย เพราะว่าผมมุ่งเน้นให้ลูกผมฝึกงานไปด้วย แล้วก็เลี้ยงไปในตัวนะครับ ก็ง่ายๆเลยใช้แช่บนกะละมัง bedding วิธีสั่งซื้อขี้งัวนะครับ อันนี้สำคัญมาก ผมเปลี่ยนขี้งัวมา 10 กว่าเจ้าแล้ว เพราะว่าขี้งัวที่เราใช้เนี่ยบางทีมันมีเศษหินเศษดินปนมาเยอะมาก ไม่มีเนื้อขี้งัวเลย ฉะนั้นควรเลือกดีๆนะครับ เดี๋ยวผมหา เบอร์โทรของร้านขี้งัวที่ผมซื้อนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับ เดี๋ยวปักไว้ให้ แล้วก็โทรเข้าไปสั่งได้สำหรับคนที่อยากได้ขี้งัวเกรดเอาไว้เลี้ยงไส้เดือนนะ โอเค ต่อไปก็คือ ถ้าใครจะสั่งซื้อที่ผมนะบอกไปต้นคลิปแล้ว ต้องมาที่ฟาร์มเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจัดส่งได้ อันนี้คือข้อจำกัดของตัวผมเองนะครับ โอเค มาเริ่มต้นเลี้ยงกันเลย ง่ายๆ แช่ bedding เสร็จนะครับ เอามาให้ไส้เดือนอยู่ ความรู้ต่างๆที่เคยผ่านมาลืมไปก่อนนะครับ เอาความรู้ที่ผมให้ไปก่อนนะ อันนี้คือเป็นประสบการณ์จากการเลี้ยงเองนะ อาจจะมีดีกว่านี้เยอะแยะเลยนะครับ แต่เป็นประสบการณ์ที่ผมอยากบอกก็คือ ถ้าไส้เดือนอยู่ไม่ต้องอะไรปิดเลย มันจะไม่หนี ถ้าเราทำ bedding ดีนะ ไม่ว่าจะเป็น bedding ที่เป็นทำเหมือนปุ๋ยหมักหรือแช่นะ แนะนำของผมนะใช้เป็นแช่จะง่ายสุดนะครับ เอาไส้เดือนมาทดสอบ แย่หย่อนมันลงไป ถ้ามันอยู่นั่นคือ bedding คือที่อยู่ที่มันต้องการละแล้วก็แหล่งอาหาร ไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลย ผลไม้ อันนั้นคือความยุ่งยากสำหรับผมนะ แต่ถ้าคนอื่นอยากต้องการธาตุอาหารที่มากขึ้นก็ใส่ลงไป ฉะนั้นถ้าเราจะวัดธาตุอาหารจริงๆเนี่ย เราต้องเอาไปวัดในแลบเราถึงจะได้ธาตุอาหารที่สมบูรณ์นะครับ แต่ของผมเนี่ย ใช้แต่ขี้งัวล้วนๆไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ เพื่อ ในสะดวกในการทำงานนะครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับอ่ะมาดูใกล้ๆพี่มอน เราจะได้นี่ อันนี้มูลไส้เดือนนะครับมูลไส้เดือนแบบนี้ลักษณะเนี้ยจะเป็นมูลไส้เดือนของ AF นะเพราะมันใหญ่ๆนะครับ ของผมเนี่ยเลี้ยงอยู่ 3 สายพันธุ์นะใน 1 กะละมังเนี่ย1กะละมังจะมี blue worm นะครับblue worm ไม่น่าจะมีละ มี AF มี tiger นะครับลายเสือนะ tiger ลายเสือ แล้วก็เป็นยูโร ถูกแล้ว blue worm ขอโทษทีนะครับ จะมี blue worm เนี่ยนี่ AF ตัวใหญ่นะ AF นะครับ blue worm นะครับ blue worm ที่ตัวหอมๆนะ แล้วก็ tiger นะครับ เนี่ยจะเป็น blue worm ในนี้นะครับ จะเป็นกลิ่นเหมือนดอกโมกนะครับ ฉะนั้นรวมกันอยู่ในนี้หมดเลย ราคาก็ลองเช็คดูนะว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ย มันราคาเท่าไหร่ตอนนี้นะ ของผมเลี้ยงอยู่ 3 สายพันธุ์เลยไม่ได้คัดแยกอะไรเลยนะครับ ก็ใช้ประสบการณ์เลี้ยงมาตั้งแต่ปี 2000 จนถึงปัจจุบันก็น่าจะ รู้เกี่ยวกับการเลี้ยงดีพอสมควรนะครับ น่าจะแชร์น่าจะบอกเล่าได้นะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นเลี้ยงนะ แนะนำว่าให้ง่ายที่สุดนะครับ เรื่องการตลาดก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ ง่ายสุด มีคำถามเรื่องมดเข้ามานะครับ มดเนี่ยจะกำจัดยังไง สำหรับผมนะ ใช้ ยากำจัดมดฉีดเลย ฉีดเบาๆนะ ฉีดเป็นละอองฟุบเนี่ยฉีดด้านหน้าเนี่ยแล้วมันก็จะไปของมันเองนะครับ อันนี้คือที่ผมทำอยู่นะครับ มีอันตรายกับไส้เดือนไหมไส้เดือนมันอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวสารเคมีอยู่ข้างบน อันนี้ไม่เป็นอันตรายนะ แค่เราไล่ชั่วคราวนะ แบบไม่ได้ไล่จริง ๆ จังๆ ฉีดเข้าไปนะ คือแค่เป็นละอองให้มดได้กลิ่นแล้วมันก็จะไปนะครับ อันนี้วิธีไล่มดไล่ โหนี่คือค่อนข้างจะมีความวุ่นวายมาก อาจจะใช้พวกสเปรย์เหมือนที่ใช้กับพวกหมาสุนัขอะไรพวกนี้ฉีดมันก็จะไปเอง แต่จริง ๆ แล้วไม่ทำอะไรมาเลยมันก็ไปเองโดยอัตโนมัตินะ อันนี้ผมไม่ค่อยไปวุ่นวายกับมันเท่าไหร่ อุปสรรคของการเลี้ยงไส้เดือนมีอย่างเดียวคือ มันเยอะเกินไปและผมทำไม่ทัน นั่นคืออุปสรรคเดียวที่ตลอดที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นให้เหมาะสมกับตัวเราอะว่าเราจะเลี้ยงเพื่ออะไร ถ้าเราจะเลี้ยงเพื่อค้าขาย ฉะนั้นเราต้องมีคนงานเราต้องวางแผนโหเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเราจะเลี้ยงเพื่อใช้เอง ก็ดูความเหมาะสมของสวนเราใช้กับอะไรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ ง่ายๆเลยวิธีการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยไม่ยุ่งยากโทรมาปรึกษาได้นะครับ เลี้ยง ไส้เดือนเนี่ยหนึ่งกะละมังนี้นะ ผมสามารถทำให้มันเป็นพันกะละมังภายใน 1 ปีได้ อันนี้ทดสอบมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นอัตราขยายนะครับ 1 เป็น 2 2 เป็น 4 4 เป็น 8 นะขยายไปเรื่อยๆ ฉะนั้นไม่เชื่อลองดูก็ได้นะครับ อันนี้ เคยเลี้ยงมาละ แล้วก็เคยพิสูจน์มาให้เห็นละ ผมซื้อกะละมังไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ทำธุรกิจนั้นต่อกะละมังก็เหลือเต็มไปหมดเลย มีทั้งความผิดหวัง ความสมหวัง ประสบการณ์ มีเรื่องราวเล่าเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เป็นการเลี้ยงที่ศึกษานะครับ ไม่ได้เป็นการเลี้ยงเพื่อจะหวังผลประโยชน์แบบที่เคยผ่านมาในประสบการณ์ของตัวเองนะครับ อันนี้ก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า ถ้าเราเริ่มต้นถูกเราก็จะสามารถอยู่กับสิ่งนั้นได้นาน ฉะนั้น ถ้าคนเริ่มเลี้ยงตัวไส้เดือนเนี่ยแล้วผิดหวังนะกะละมังมันยังใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นนะ เจาะรูเนี่ยเราไปทำปลูกพงปลูกผักได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทิ้งนะ ของผมเนี่ยก็เอามาแปรรูปต่างๆ ได้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็ฝากให้เป็นแนวคิดละกันว่าการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยขึ้นอยู่กับประกอบอยู่ 2 อย่างว่าเราเลี้ยงเพื่อค้าขายหรือใช้เองนะครับ ก็กลับมาสู่ความคิดของตัวเองนะครับ ฉะนั้นวิธีการต่างๆ ต้องใช้ประสบการณ์เข้าไปศึกษานะครับทำมากได้มากทำน้อยก็ได้น้อย แต่สามารถโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยได้ครับผมสนใจก็ ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ สนใจเรื่องอะไรถามได้เลยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ